รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐา ออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐา ออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐา ออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Mazda CX-8 ค่ะ บอกเลยพี่ใหญ่สุดบิ๊กเบิ้มของ Mazda เลยค่ะ ใครที่อยากได้รถสไตล์ SUV นะคะ เจ็ด ที่นั่งนำเสนอคันนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับออปชั่นเยอะๆ แน่น ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ มากันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ดวงไฟแบบว่าโฉบเฉี่ยวเล็กแต่ว่าสว่างนะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ กันชนหน้ามาพร้อมกับระบบความปลอดภัยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะคะ โลโก้ Mazda ใหญ่มากๆเลยค่ะ กระจังหน้าสีเทา metallic นะคะ โดยรวมสีด้านหน้าสีเต็มนะคะ ไม่มีตำหนิสีเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยอีกอย่างนึงที่ได้มานะคะ ได้ทั้งเซ็นเซอร์แล้วกล้องด้านหน้ารถเลยนะ จะบอกว่าสีดำปกติเราจะเจอแบบว่ารถจอดตากแดดสีดำมีความเงาใช่ไหมคะคันนี้คือเงาแล้วเห็นเกล็ดแบบว่ามุกของตัวรถอะค่ะ คือชัดมากๆ แล้วไอ้จะบอกว่า มีความแบบว่าฟุ้งฟิ้งอะคือเป็นดำแล้วแบบมี glitter คล้ายๆ glitter แบบนั้นคือวิบวับมากสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาที่ด้านข้างนะคะล้อแม็กอลลอยนะคะ ซีรีส์ยาง สอง สอง ห้า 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 อาร์ หนึ่งเก้า นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางโยโกฮาม่าดอกยางหนาๆเลยค่ะ ด้านในซุ้มล้อไม่มีการรั่วซึมนะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะคะ สีด้านข้าง สีเต็มเช่นกันนะคะ ไม่มีตำหนิสีเลย กุญแจนะคะ เป็นกุญแจ smart keyless ค่ะ ล็อกและปลดล็อกได้เลยนะคะ มีกุญแจให้สองดอกนะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ มากันที่ด้านในกันเลยนะ คืออ้อยก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะ แผงข้างนะคะ เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ตัดกับลายไม้นะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ มากันต่อที่ประตูบานต่อไปกันเลย แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูด แอบเห็นไฟไหมคะ นี่เลย มีไฟให้ด้วยเวลากลางคืนนะคะ ไม่มืดทึบแน่นอนค่ะ แล้วก็ประตูค่ะ เปิดได้กว้างมากๆเลยค่ะ ทำให้คนที่อยู่แถวที่สามเนี่ยขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ เรามากันที่ท้ายรถกันต่อเลยนะคะ สวยงามมากอ้อยชอบจังเลยการดีไซน์อันเนี้ยจะบอกว่าคือใครที่ดู ซี เอ็กซ์ ห้า ก็จะมองว่า ซี เอ็กซ์ ห้า มันเหมือนกันเลยอะค่ะ เหมือนขยายใหญ่ขึ้นมา ซี เอ็กซ์ แปด หน้าตา body คือทุกอย่างคล้ายกันมาก แล้วก็ไฟท้ายก็คล้ายกันมากๆเลยนะคะ สวยงามมาก ไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ นี่เลยค่ะ Skyactiv D นะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ ก็คือเซ็นเซอร์หลังกล้องมองหลังนะคะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะเพิ่งเคยเห็นรถ Mazda ที่เป็นเจ็ดที่นั่งครั้งแรก มาได้มาแบบคันเดียวแล้วก็เพิ่งได้มาเนี่ยคันนี้เลยนะคะ นี่เลยคือการดีไซน์ที่เอาเบาะแถวที่สามขึ้นมาแล้วนะคะ พื้นที่ด้านหลังยังสามารถเก็บของได้อยู่นะ โครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะน็อตเดิมรางน้ำเดิมนะคะ ทุกอย่างคือสวยงามมากๆ มาต่อกันที่ฝาถังน้ำมันกันเลยนะคะ คันนี้รองรับเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ประตูบานต่อไปค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ มากันที่ประตูบานสุดท้ายเลย แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างคันนี้ด้านข้างฝั่งนี้สีเต็มเช่นกันนะคะ ไม่มีตำหนิสีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องแล้วภายในตัวรถกันต่อค่ะ มาค่ะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์กันนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ค่ะ สองพันสองร้อย ซีซี ดีเซล Skyactiv เทคโนโลยีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ได้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน เอ้ยจะบอกเลยว่าถ้าเทียบ segment นะคะ เจ็ดที่นั่งรถใหญ่ขนาดนี้นะ ได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ โอเค โครงสร้างด้านหน้านะคะน็อตเดิมนะ ไม่มีขยับเลยค่ะ สีแต้มจากโรงงานมีให้ครบนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body สวยๆ ห้องเครื่องแห้งๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันต่อค่ะ มาค่ะ มาต่อกันที่ภายในกันเลย ภายในดีไซน์มาหรูมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ตัวเบาะเนี่ยสีเดียวกับแผงข้างเลย คือจะบอกว่าพอเวลาอยู่ในที่มืดอะค่ะ เขาจะออกสีดำๆ พอว่ามีแสงเข้าเนี่ยจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยงามมากๆ เบาะคนขับ เบาะคนนั่งปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ ถัดมาค่ะตัวคอนโซลนะคะ หน้าจอแสดงผลก็พวกกล้องรอบคันเลยนะคะ ไฟกล้องหน้ากล้องหลังกล้องด้านข้างมีให้ครบนะคะ วิทยุระบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวรถสามารถ control จากตัวหน้าจอตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะ ช่องแอร์นะคะ ลักษณะคล้ายๆลูกศรเนอะแยกออกซ้ายขวาไฟฉุกเฉิน แอร์นะคะจะได้แยกอิสระสองฝั่งซ้ายขวาด้วยนะคะ ฝั่งนี้ร้อนฝั่งนี้หนาวปรับตามใจเลยค่ะ ถัดมานะคะเกียร์ออโต้ค่ะ สวิตช์ควบคุมนะคะ ตัวหน้าจอค่ะเบรกมือแล้วก็ ปุ่มนี้ก็คือเวลาที่แบบว่ามีสายเข้าอะไรเงี้ยค่ะ ต้องการแบบปิดเสียงแป๊บหนึ่งก่อนหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่การใช้งานนะคะ ที่วางแก้ว ช่องเก็บของแยกออกเป็นเปิดมาเท่จัง ด้านในนี้นะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบ เอส ดี card นะคะ อยู่ด้านในนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมีช่องชาร์จไฟอีกช่องหนึ่งเอาไว้สำหรับแบบไอ้ว่าน่าจะกล้องหน้ารถนะ แบบเดินสายมาแล้วก็แอบมาซ่อนเสียบไว้ตรงนี้นะคะ คือเขาทำรองรับถึงการใช้งานจริงๆนะมาต่อกันที่พวงมาลัย พวงมาลัยจับถนัดมือมากๆ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ฝั่งขวานะคะจะเป็น Adaptive Cruise Control ค่ะ คือมันสามารถล็อกความเร็วตามคันหน้าได้ด้วย ก็คือในกรณีสมมติเราเดินทางไกลๆเลย คันหน้าวิ่งอยู่ที่ แปดสิบ เราให้เรดาร์อ่า ให้ให้ตัวเนี้ยค่ะ จับตัวจากรถคันข้างหน้านะคะ ความเร็วจะวิ่งตามเขาเลย ถือว่ามันเป็นระบบที่ดีนะ ใช้งานจริงแล้วมันรู้สึกว่ามัน relax ขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าคอยเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะคะ ด้านหลังพวงมาลัยนะคะเราฝั่งซ้ายจะเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาเป็นระบบไฟนะคะ แล้วก็จะมีระบบ i-stop นะคะ ก็คือจะเป็นระบบเครื่องยนต์ที่หยุดการทำงานอัตโนมัติ เวลาที่เราเหยียบเหยียบเบรกสุดนะคะ ก็คือเป็นช่วยในการ save น้ำมันไปนะ แต่ว่าแอร์ทำงานวิทยุทำงานปกตินะคะ มาต่อกันเลยที่ขวาสุดเลยจะเป็นสวิตช์ควบคุมนะคะ กระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวา central lock นะคะ แล้วก็กระจกทั้งสี่บานเป็นออโต้หมดเลยนะ จะบอกว่าความดีไซน์มานะ เขาไม่ได้ใส่ใจแค่ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ แถวสองเนี่ยได้แอร์มาหมดเลย แล้วจะบอกว่าแยกสวิตช์ปรับด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ feel แบบว่าข้างหน้ายังไงเย็นสุดอยู่แล้วแหละเนาะ เพราะว่าโดนโดนแอร์ก่อน แต่แถวหลังคือถ้าร้อนก็คือปรับแอร์ได้ตามอุณหภูมิที่เราต้องการเลยค่ะ พัดลมแอร์เร่งเองได้หมด เออดีอ่ะ ดีไซน์มาดีมากๆ แล้วก็สภาพเบาะเนี่ยคือใหม่มาก เหมือนแทบจะไม่เคยนั่งเลยด้วยซ้ำนะคะ ทั้งแถวสองและแถวสามอยู่ในสภาพที่ใหม่ โดยรวมฝ้าหลังคาไม่มีแบบว่าย้อยหรือคล้อยเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะได้ดีเซลด้วยนะคะ แล้วจะบอกว่าสมรรถนะแบบเนี้ย ราคาแบบนี้ save ไปแบบโหหลายแสนขนาดนี้นะ ไม่มีอีกแล้ว เดี๋ยวไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Mazda CX-8 XDL ปีปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สีดำสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ จะบอกว่าราคานะคะ ป้ายแดงเนี่ยล้านแปดไม่ขายค่ะ วันนี้ขายเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ ประหยัดไปถึง หกแสนบาทนะคะ ได้รถเล็กๆอีกคันหนึ่งเลยอ่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกนะคะ หรือใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญาค่ะ หรือใครอยากขับก่อนผ่อนทีหลังนะคะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะสำหรับบางคนค่ะ ที่อยากผ่อนสบายๆค่ะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนกันเลย ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า ห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอด แอด ณัฎฐา ออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยสำหรับวันนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.